มา มา มาเร็ว มา สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะพาครอบครัวของเราเข้าป่านะครับผม โอ้ ดูดู ดู ดูเด็กโขงครับ ดูเด็กโขง เด็กโขงทำอะไร กินนมทิพย์เหมือนกันเหรอ มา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  มาเร็วมา มา มาเร็ว โอ้ย มามามา เด็กโขงไม่ยอมไปเลยครับ มา มาเร็วมา มา นี่ก็กินนมทิพย์เหมือนกัน โอ้ มา มา มาเร็ว มา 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 พาเด็กๆไปส่งแม่เข้าป่านะครับผม มา มาเร็ว มา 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 ไปไหม ไปไหม ไปเล่นที่ป่า มา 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 แน่ แวะไปเรื่อยเลย ไป มา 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 โอ้ ไม่ใช่นมทิพย์ ไม่เอา ไม่ ไม่ดูด <laughs> อยากดูดแต่นมทิพย์ มา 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 เป็นนะ ก็จะยากนิดนึงนะครับผม สำหรับการเข้าป่าพร้อมหน้าพร้อมตากันครั้งแรกนะครับผม มา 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 มาเร็ว มาโอ้ เด็ก เด็กโขงมัวแต่ดูดนมครับผม โอ้ เด็กโขงเอ้ย ไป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  ไปเร็ว เร็วมาเข้าป่ากัน มา มา มาแสนนะ มาเร็ว มา มัว มัวแต่รอเด็กโขงครับผม มา มาเร็ว มา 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 นี่เด็กอะไรนี่ ทำไมแปลกกับเพื่อนนี่ ใส่เสื้อผ้าคนเดียวนี่ เออ มาเร็วมา มา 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 พาเด็กโขงเข้าป่าครับ มาเร็ว มา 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 มาเร็วมาเออ พากันเข้าป่านะ มามาแก้วมา รอแต่เด็กโคงคนเดียวเลยครับผม เด็กโคงมาก็ไวหน่อย เป็นการเข้าป่าครั้งแรก ที่พร้อมหน้าพร้อมตานะครับผม การเข้าป่าพร้อมหน้าพร้อมตาครั้งแรกเลยก็จะวุ่นวายนิดนึง โอ้โหโอ้คนเก่งคนเก่งวิ่งนำหน้าเลยอ่ะ คนเก่งวิ่งนำหน้าเลย วิ่งนำหน้าเลยคนเก่งเออ อึบอึบอึบเก่งกับเพื่อนเลยเออจ่าฝูงวะ อืม แม่แม่ก็หวงกันนะครับผมเออ โอ้ พากันปกป้องกันใหญ่เลย มาเร็วมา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  มาทางนี้เร็ว มา มาเร็ว อ่าวิ่ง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 ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นได้ไปเที่ยวเออดิตื่นเต้นตื่นเต้นได้ไปเที่ยวเออ มามามาเร็วมา มา ตื่นเต้นใหญ่เลยครับ มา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 เร็วมา มา แสนนะแสน เดี๋ยวมา มาเร็วมา ไม่ได้สนใจอะไรเลย ไม่ได้สนใจแม่เลยเนาะ มามามาเออมาเออพากันเดินเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยเร็วสาวๆเดินเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อย มาเร็วมามา โอ้ย เมื่อไรจะไปถึงนี่ มามามาเร็วมา มา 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 หาน้องดวงมาเร็วเร็ว เออ นี่ แม่แม่ไม่ไปเราไปคนเดียวเลยมา โอ้ มามา มานำหน้าเลยนำหน้าเลยมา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 ไอ้น้องดวงมา มาเร็ว มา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  มา มา แสนมา มา มาเร็วมามาเออมา มานี่มา แก้วมาแก้ว มา มาแก้วมา มามาดวงมา มาเร็วทางนี้เร็ว มา มา มาแล้วมามาเออมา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  มาน้องดวงนำหน้าเลย มามามาเร็วมาเออเออเร็วเร็วเร็วเออ มามา มาเร็วมาเออ เดินเรียบร้อยหน่อยเร็ว แม่แก้วตาก็ หันไป ปกป้องฝูงครับ โอ้ย ปีโป้เนาะวิ่ง มา
เป็นเพลิงเลยนะคะ
มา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  มา มา มาเร็ว โอ้กินนมทิพย์ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยกินนมทิพย์แล้วมาเร็วมา มา
แม่ทุกท่านนะคะ
มาเร็วมามา มา เนาะ มาดวงมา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  มาเร็วมาเร็ว มาเร็วลูกฮึบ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 มาเร็วมามามาเน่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  มานี่ มานี่ พามา มา โอ้ยเนาะ พากัน ทำอะไรเนี่ยฮะมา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  มา มา มาเออ วิ่งนำหน้าเลยมามาเร็ว มาเร็วมาเออ ฮึบฮึบอู้อู้แม่แม่ฟ้าใสอู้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 เป็นไรเป็นไร เออ มาทางนี้ทางนี้ ทางนี้เร็ว จะแวะลงข้างทางเลยเดี๋ยวมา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 ถอย ถอยเร็ว โอ้ อ่าวิ่ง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 เร็ววิ่ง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 เร็วมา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  นำหน้าเลยเด็กโขงก็จะกินแต่นมอย่างเดียวเลยเด็กโขง โอ้ เหนื่อยแรงมาเด็กโขง มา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 เร็ว มา มาแสนมา หาดวงดวงมามา ฝูงทั้งฝูงครับผม ตามน้องดวงอย่างเดียวครับผมน้องดวงแวะก็แวะ น้องดวงเดินก็เดินครับ <laughs> มาเร็วมามา จ่าฝูงใหญ่เลยครับ <laughs> แต่งองค์ทรงเครื่องพร้อม
นะคะวันนี้
มา
ตัวรู้
มาเร็ว
คุณค่ะแม่รักสวัสดีแม่รักนะคะ
มาเร็วมา
แม่ทุกท่านค่ะ
มา
นะคะเที่ยวป่าด้วยกันนะคะแม่
มาเร็ว
รอมาโนงยังไม่มาสักทีนะคะ
เออฮึบฮึบเออ
เริ่มสายแล้วนะคะ
เออเออ เออเออคนเก่งเร็ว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 ไปไปเดินป่าเลย โอ้มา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  โอ้หลบรถก่อนแล้วหลบรถก่อน
รถมานะคะ
หลบรถก่อน เอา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 ฟ้า เอา เอาเร็ว เอา มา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  เออมาเร็ว มา มาเร็วมา โอ้แม่ฟ้าใส เป็นไรฮะ
เดี๋ยวนะจริงจังค่ะ
โอ้มาฮะ มาแก้ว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 ทางนี้เร็ว
แม่แก้วไม่ห่วงลูกเลยนะ
อ่าแม่แก้วหน่วยระวังหลังครับ เออ น้องดวงน้องดวงนำหน้าเลย มามา โอ้หนอแม่ฟ้าเนาะ พาหลบอย่างเดียวเลยมามามาแล้วมา มา มา โอ้หลบ หลบไม่ใช่หลบอะไรหลบหลบให้เด็กโคง เด็กโคงอยากกินนมมา
ค่ะแม่แม่
โอ้
ลองกินนมมาน้องรุ่นนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว มามามาเร็วมามา มา มาถอยมาถอย ถอยเร็วถอย เด็กโคงเด็กโคงอยากกินนมครับเด็กโคง โอ้เด็กโคง ไหนไหน โอ้ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา เราโตเป็นสาวแล้วลูก เราโตเป็นสาวแล้วเราไม่ต้อง ดูดนมแล้วมามา โอ้ อันนี้เด็กเด็กอะไรนี่ มาดูดนมทิพย์บ่ ฮะ มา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  มามีแรงแล้ว ได้ดูดมีแรงแล้วมา มา มาเร็วมา พามามามาเนี่ยเนี่ย มา มา สี่เชือกไม่ได้ยากเลยครับ ยากแม่ฟ้าคนเดียว โอ้ย จะพามุดป่าอย่างเดียวเลยนะ นั่นหันหน้าเข้าป่าอย่างเดียวเลย แน่มา มาแล้วมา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  แน่ถอย ถอยมา โอ้ย จะมุดป่าอย่างเดียวเลยแม่ฟ้าใสนี่ ไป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 เรา เราเข้าป่า ยังไม่ถึงที่เข้าป่าแล้วมามามาโอ้ มามา มา กว่าจะถึงป่าก็นานอยู่เหมือนกันนะครับนี่แบบนี้ มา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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้มา
สายแล้วนะแม่แม่มาป่าแล้ว
มา ไปอาบน้ำมาเร็ว ไปอาบน้ำมามาเน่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  มอไซค์เขามานี่ทางนี้ ทางนี้ อย่า อย่าเพิ่งอยากเว้น ตอนนี้ยังเว้นไม่ได้ มาเร็วมามามาแก้วมาแก้ว แก้ว มามาเนี่ย ถอยมา มา ทางนี้เร็ว มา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  เนี่ยถอยฟ้าถอย เดิน เข้าป่า ไม่ได้ยากใครครับยากแม่ฟ้าคนเดียวครับผม โอ้ ครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพังฟ้าใส ให้กับพี่พอใจน้องรุ่งฟ้า family ของเราด้วยนะครับผม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปน่ารักน่ารักของเราในครั้งต่อๆไปนะครับผม จะได้ไม่พลาดชมคลิปน่ารักของเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ